สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องกันอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่วงรายการ Unbox นะฮะ จะมาเปิดกล่อง nendoroid นะครับ amatsukaze นะครับ รหัส 459 นะครับผม ตัวนี้ผมได้มา ตั้งแต่ประมาณต้นเดือนที่แล้ว ไม่ต้นเดือนนี้ไม่ใช่ต้นเดือนที่แล้ว ประมาณต้นเดือนนี้นะครับ แต่ก็เพิ่งจะว่างมานั่งทำคลิปนะครับทุกคน นี่นะครับน้อง amatsukaze นะฮะ มันจะมีผ่าตรงที่แบบมันคู่กับน้องชิมาคาเสะด้วยคุณ ผมโคตรอยากได้น้องเลย นะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งคุณที่ผมพยายามไปตามหาที่งานหนังสือไว้คุณ งานหนังสือมาต้นเดือนที่แล้วอะ แล้วไปมันก็ไม่มี เราก็ได้เป็น ชิมะที่เป็นเอลอยมา ลายเคลื่อนที่ลำบาก นี่แล้วก็ มีแค่ น้องชิมะ นะครับที่ได้มาจากงานหนังสือได้มาแค่ตัวเดียว หนึ่งเดียวในใจคุณ นะครับ แล้วผมก็เลยไปตามหา น้อง amatsukaze มาในกลุ่มอีกทีหนึ่ง นะฮะ โอเค เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้มันจะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นกล่องชั้นข้างนอกอีกทีหนึ่ง ผมว่ามันก็สวยนะ จะกิน กล่องค่อนข้างสวยเลย ครับ เรามาแกะกันเลยปึ๊บ นี่ ข้างนอกเหมือนมันจะมีวิธีแกะนะเนี่ยมันจะมีรอย ตรงนี้แบบแกะออกมาได้ ตรงนี้แบบคือแกะเหมือนแกะกล่องปกติ แต่ผม กลัวน้องเป็นรอย ผมขอแกะอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่ามันดึงออกได้อะใช่ไหม ดึงออกได้ นี่ไง คงสภาพเดิม ตั้งไว้ตรงนี้ ปึ๊บไว้บนคีย์บอร์ด นี่กล่องข้างในน้อง ก็จะเป็นเหมือนกล่อง nendoroid ทั่วไปเนาะ นี่อารมณ์ประมาณเป็น skin กล่องคุณ เป็น skin นี่ นะครับ นี่มันจะมีเป็นเหมือนมอบภารกิจให้ชิมาคาเสะคุณ <laughs> น่ารักเขียนมาแกะก่อนดีกว่า ตรงนี้มีซีล แกะซีลก่อน ปกติผมไม่ค่อยชอบ แกะอย่างนี้นะ ผมจะแบบ เรียกว่าอะไร ใช้คัตเตอร์กรีดไปเลย เพราะผมกลัวว่า แกะซีลแล้วมันจะ ลอกไปโดนผิวกล่อง ข้างในเป็นสีแดงหมดเลยคุณ ข้างในกล่อง เหมาะกับสีสไตล์น้องมากๆ เฮ้ยผมเพิ่งเห็นว่าในกล่องมันมีตัวเลขด้วยว่าเป็นรหัส ซีรีส์ nendoroid นี่ข้างในเป็นเลข 459 เห็นไหมในกล้อง เห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็นอ่ะ ไม่เป็นไรนะ มันเงาสะท้อนอ่ะ เป็นเลข 459 นะทุกคน โอเค วางกล่องไว้ตรงนี้ วางกล่องเป็น background นะครับ นี่แล้วก็ได้ข้างใน นี่คือชิ้นส่วนอุ้ยเดี๋ยวข้างหลังก็ร่วงแบบไม่ร่วงนะอย่าร่วงนะ นี่ก็คือผ่านข้างในนะครับแล้วได้เป็น amatsukaze แล้วก็หน้าสองหน้า ตัวอีกหนึ่ง แล้วก็มียิงตอร์ปิโดแท่นตอร์ปิโดป้อมปืนแล้วก็ป้อมปืนแบบสะพาน สองอัน นี่ก็จะเป็นผ่านหน้าสองผ่านแล้วก็ผ่าน body ตอร์ปิโดแล้วก็แท่นยิงที่ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เอ้ยมันมีถุงดำด้านหลังด้วยคืออะไรวะ น่าจะเป็นซองจดหมายหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ด้านหลังก็จะมีแบบมีนิดนึงแกะให้ดูเลยกันเนาะ แวบแกะพลาสติกออก เรียบร้อย นี่นะครับ น้องหอมมาก <laughs> น้องหอมมาก อยู่ในกล่องนานไม่ได้เอาออกมาเลย อึ๊บ นี่นะครับน้องamatsukazeของเราโฟกัส มาแล้วนะฮะมันโฟกัสหน้าผมไปด้วยเวลาเห็นกล้องโซนี่ นี่นะครับน้องamatsukazeเราครับโฟกัสน้องโฟกัสน้อง เต็มจอเต็มจอ น่ารักนะ น้องน่ารักโอเค วางน้องไว้ตรงนี้ก่อน น้องยืนได้ไหมถ้าไม่มีฐาน ไม่ได้น้องจะล้มปล่อยน้องนอนก่อน นะครับ แล้วก็แท่นตอร์ปิโด แท่นยิง ปึ๊บ แล้วก็ป้อมปืนกับ กระเป๋าปืนสะพายข้างนะฮะ นี่ นี่โอเค มันชอบโฟกัสหน้าผมอะ แล้วก็นี่เป็นผ่าน body ผ่าน body แล้วก็หน้าอีกสองหน้า หน้าสองหน้านะครับหน้ายิ้ม ก็ยิ้มทั้งคู่แหละกับหน้าแบบเยอะประมาณนั้น แล้วก็ฐานนี่เป็นฐานนะครับ แกะฐานก่อน เพราะว่าจะได้ตั้งน้อง ไม่ได้แกะดอยมานาน รู้สึกมือสั่น นะครับ เก็บพลาสติกมาด้วยกัน ฐานแล้วก็ ส่วนด้านหลัง ผมไม่มั่นใจว่าถุงดำเนี่ยมันคืออะไรหรือเปล่า มันเป็นอะไรที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขาหรือไม่ นะครับ เฮ้ย เฮ้ย คุณ มันเหมือนเป็นฐาน limited เลย ใช่ไหม มันเป็นฐานแต่เป็นฐานแบบลายน้ำ อ้าว เฮ้ยผมซื้อมาผมไม่รู้นะ หรือว่ามันจะมีเวอร์ชัน limited กับเวอร์ชันธรรมดาที่เป็นฐาน อันนี้ไม่มั่นใจ เดี๋ยวค่อยแกะเอาวางไว้ก่อน เป็นถุงดำ ถุงมืด ไม่มีแสงลอดผ่านเข้าไป อันนี้แกะไงเนี่ย ผ่านที่ผมใช้หลักๆใช้ทำไมเสียงเนอผ่านที่ผมใช้หลักๆนะฮะก็จะเป็นพวกตัวมากกว่า แต่ผมก็ถ่ายใช้แค่ถ่ายรูปเล่นเฉยๆไม่ได้แบบเอามาตั้งโชว์ผมมาตั้งโชว์แค่ผ่านปกติ เดี๋ยวผมขอ search นิดนึง มันคือ Special Box ครับทุกคนนี่เป็น Special Box มันจะเป็นฐานลายน้ำทุกคนนี่ จะเป็นฐานลายน้ำครับ ถ้าเป็น มันคือ Special Box ครับมันจะมีฐานลายน้ำแบบนี้มาให้มันจะเป็นอยู่ในถุงดำ แล้วก็กล่องจะเป็น Special แบบนี้เฮ้ยผมเพิ่งรู้นะว่ามันเป็น Special อ่ะ เฮ้ย ซื้อมาเลยที่ไม่รู้เรื่องผมไม่ก็แต่ผมจะไม่ใช้ผมจะเก็บเอาไว้ตามนั้น <laughs> เก็บเอาไว้นะ โอเค เก็บน้องไว้ โอเคได้เวลาเล่นดอยครับทุกคน เราจะมาจับน้องเล่นกัน ด้วยการ เริ่มต้นง่ายๆด้วยการเอาน้อง ขึ้นแท่น นี่นะครับทุกคนแล้วก็ได้น้องออกมาประมาณนี้เนาะ โฟกัสโฟกัส นี่นะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็เดี๋ยวขอจบแต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะเดี๋ยวผมจะลง insert เพิ่มเติมให้นะครับว่าเราสามารถจัดท่าทางน้องได้แบบประมาณไหนบ้างนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมอาจจะเป็น vlog หรือจะเป็นเปิดกล่องเรื่อยเปื่อยอะไรพวกนี้นะครับก็ติดตามกันได้นะครับทั้งช่อง Facebook นะครับ Fanpage GFIVE นะครับแล้วก็ YouTube ช่อง GFIVE นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมอยากให้แบบปรุงอะไรหรือว่าทำคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายทุกคน